มันมันปิ้งใช่ไหมคะ มันปิ้งน่า น่าอร่อยจังเลย มันปิ้งคลองลานอร่อยมาก แต่วันนี้ไม่มีกล้วยปิ้งมีแต่มันปิ้ง
แล้วคนนี้ใช่คนวันนั้นหรือเปล่า ไหนเอาไหมเอาเด้ โอ้ สูงยาวหน้ายาวจำไม่ได้ วันนั้นนะว่าใครเขาหลับ
แม่ค้าแขนหักยังทำไม่ไหว
ฮะ
แขนมันหัก
โอ้ล้มเหรอ
สูงกว่าแม่แล้ว
โอ้
นี่ขายขายยังไงคะ ชิ้นละสิบบาทจ้ะ
อร่อยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
ได้จ้ะ
เอาสี่
เอาสี่เอาสี่ก้อนสี่ชิ้น
จ่ายแยก
เออนะ เธอเล่นเกมแล้วจะมาขายของเธอก็เบอร์ให้ลุงนะ
อันนี้เป็นมันมันอะไรอ่ะ
เมื่อวานไปทำโรงทานมา
มันไข่จ้ะ ประมาณห้านาทีมันจะขาว
แต่เมื่อวานไม่ได้เอาขนมครกไปนะเอาสาคูไป
นี่ถึงบ่ายเสียไหมไม่เสียเนาะ
ไม่เสีย
เพราะไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำเนาะ
แยกแยกน้ำกะทิไม่เสียค่ะ
เราไปกินสมุทรปราการ
โอ้
ไปจะไกลเลย
<laughs> อย่างนี้ต้องให้พี่เขาแยกน้ำ
แต่โน้นมันไม่มี
อ่าแยกน้ำกะทิ
มีน้ำกะทิ มีมีน้ำกะทิ
อันนี้เป็นอาหารบ้านๆอ่ะ อร่อยนะคะ หากินยากนะคะ มามาเที่ยวคลองลานนี่อาหารแปลกๆเยอะ แต่วันนี้ไม่ค่อยมี มันบางบางอย่างนี่ต้องกินตามฤดูอ่ะ อืม ยิ่งอาหารป่านี่พี่ต้องโทรสั่งล่วงหน้าหนึ่งวันน่ะ อาหารป่านี่พี่ไปร้านครัวดาหวันนะได้กินทุกอย่าง แต่ต้องโทรโทรสั่งล่วงหน้า
อยู่ตรงไหนอะครัวดาวัน
ทาง
อันนี้
ไปน้ำตกคลองลานน่ะ
เป็นเสี้ยนไหม
ไม่เป็นนะจ๊ะ
จ๊ะ
ไม่เป็นจ้ะ
มันยังไม่แก่เนาะถ้าแก่มันจะ
ไม่ไม่เป็นมันเหลืองนี่ไม่เป็นถ้าห้านาทีแล้วก็รับรองไม่ได้
เป็นเส้น ไม่เป็น
ห้านาทีเตี้ยนมันจะเยอะ
โอ้เจ๊ลองซื้อไปกินแล้วเจ๊จะติดใจค่ะ ลองซื้อไปกินดิแล้วโอกาสหน้าเจ๊ก็จะมาหาอีก
ปีละครั้ง
ใช่ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อหนูลองดูดิ อันนี้คือหนูถ่ายโปรโมทค่ะ
เพราะมาวัดแปลงสี่
โปรโมทการท่องเที่ยว
ชิ้นละจ้ะ
ว่าบ้านเรามีอาหารดีอะไรมั่ง
มีปั้นมีติด
ค่ะ
มาด้วยกันหรือเปล่าคะ
ใส่น้ำหรือแยกอะ
แยก เพราะเดินทางไกลพี่ มีเจ้าเนี้ยอร่อยเจ้าเนี้ยหนูซื้อกินประจำแหละซื้อกินตั้งแต่เด็กๆอ่ะ <laughs> เวลาแกไม่มานะถามหาแกตลอดแหละ <laughs> ค่ะขอบคุณ